บ้านด้วยครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปขอเชิญคุณกัณวีร์สืบแสงครับ
ครับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมนายกัณวีร์ สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม ท่านประธานครับวันนี้ผมขออนุญาตอภิปรายการแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้ไว้ต่อรัฐสภาเมื่อวานนี้นะครับโดยการตั้งคำถามข้อสังเกตรวมถึงข้อเสนอในนโยบายที่เกี่ยวข้องนะครับผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับขอสไลด์ด้วยครับ ผมจะ ขออภิปรายใน4นโยบายนะครับนโยบายแรกครับเป็นนโยบายการต่างประเทศ ท่านประธานครับผมนั่งฟังที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อสภาเมื่อวานนี้กลับไปยังอ่านตัวนโยบายอีกครั้งในเรื่องการต่างประเทศไม่ได้ตกใจอะไรครับท่านประธานแต่กังวลใจมากกว่าผมกังวลใจในจุดยืนในการทูตของไทยตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงไปเมื่อวานนี้ที่จะยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านประธานครับนโยบายการต่างประเทศต่างๆที่แฝงอยู่ในนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไปเมื่อวานนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงการมีจุดยืนทางการทูตที่ความสำคัญหลักๆต่อขั้วโลกมหาอำนาจและมุ่งเน้นการดำเนินการทางด้านการทูตรูปแบบเดิมที่เน้นเฉพาะการให้ความสำคัญเพียงแค่เศรษฐกิจการค้าและการลงทุนเท่านั้น ต้องขอย้ำครับท่านประธานไม่ใช่สิ่งผิดนะครับที่นโยบายการต่างประเทศแต่เน้นด้านการค้าการลงทุนและเศรษฐกิจเพราะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับแต่ท่านประธานครับมันไม่ผิดแต่มันไม่พอ การที่เราจะวางนโยบายการต่างประเทศต้องมองให้รอบด้านครับโดยดูสารตั้งต้นว่าประเทศไทยคือใครในเวทีโลกเราต้องการอะไร แล้วในเวทีระหว่างประเทศใจความสำคัญงานการต่างประเทศคืออะไร ท่านตีโจทย์ได้ออกครับอยากเรียนผ่านท่านประธานครับว่าจริงๆแล้วนโยบายการต่างประเทศหลักใจความสำคัญในการสร้างนโยบายด้านนี้คือการแสวงหาการเป็นผู้นำในเวทีสากลครับท่านประธาน ไม่ใช่มองว่าอะไรที่เกิดขึ้นในเวทีการเมืองระหว่างประเทศข้างนอกแล้วกลับมาดูว่าจะเอาประเทศไทยไปไว้ณจุดใดในเวทีระหว่างประเทศนั้นๆพูดง่ายๆครับท่านประธาน นโยบายทางด้านการทูตไม่ใช่แค่การเติมคำในช่องว่างโดยวิ่งตามชาวบ้านเขา นโยบายหลักๆของท่านนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลชุดนี้ เน้นการออกไปพบปะผู้นำประเทศต่างๆเพื่อชักชวนให้มาค้าขายสินค้าและบริการของกันและกันอาทิ Free Trade Area หรือ FTA การมีพาสปอร์ตเล่มเดียวไปได้ทุกที่การอนุมัติการลงทุนเพื่อดึงดูดการลงทุนและอะไรต่างๆอีกมากมายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อการลงทุนเท่านั้นครับท่านประธาน การต่างประเทศมันมากกว่าการค้าการลงทุนครับหากไทยอยากเป็นผู้นำในเวทีโลกเราจำเป็นต้องกระโดดออกจาก comfort zone หรือพื้นที่สะดวกสบายในการทูตแบบไทยๆที่ยึดติดมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็นครับท่านประธาน ด้วยความเคารพท่านประธานครับต่อให้เราเน้นแทบเป็นแทบตายในเรื่องการค้าการลงทุนเราก็ไม่สามารถเป็นผู้นำใดๆได้ในเวทีโลกครับ ขอเน้นย้ำนะครับนโยบายการต่างประเทศที่สำคัญคือการแสวงหาการเป็นผู้นำดังนั้นเราต้องพิจารณาว่าไทยเป็นประเทศระดับกลางสิ่งที่เราจำเป็นต้องคิดนอกกรอบการทูตเดิมๆคือต้องพิจารณาสร้างความเป็นผู้นำในเวทีสากลที่รู้ว่าเขาต้องการประเด็นอะไรที่สำคัญอย่างยิ่งไม่ต้องใช้การลงทุนใดๆเลยหรือถ้าใช้การลงทุนต้องใช้ให้น้อยสุดนั่นคือการทำงานเรื่อง soft approach หรือเรียกว่ากระบวนการแบบสร้างสรรค์ซึ่งก็คืองานทางด้านสิทธิมนุษยชนและงานทางด้านมนุษยธรรม เอาง่ายๆครับท่านประธานเรื่องใกล้ๆตัวเรื่องสถานการณ์ในประเทศเมียนมา ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้ความสำคัญใดๆเลยกับการที่ใช้ความพยายามเป็นผู้นำในการร่วมแก้ไขปัญหาที่รากเหง้าคือการริดรอนสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงในประเทศเมียนมา จุดภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่เหมาะที่สุดนะครับท่านประธานที่จะดำเนินการเรื่องนี้ปัญหาการลี้ภัยและการพลัดถิ่นภายในเมียนมาที่ปัจจุบันมีผู้ลี้ภัยบริเวณชายแดนที่ข้ามเขตแดนเข้ามาในประเทศไทยอยู่เป็นเวลา3เดือนแล้วเกือบ 10,000 คนในพื้นที่พักพิงชั่วคราว5แห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ยังไม่รวมถึงพี่น้องชาวเมียนมาที่อยู่ในประเทศไทย43ปี 91,000 คนที่อยู่บริเวณชายแดน เรายังไม่ทราบอนาคตครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป ผมไม่เห็นนโยบายใดๆจากการแถลงนโยบายของคุณเศรษฐาเลยว่าไทยเรามีจุดยืนอย่างไรในเรื่องนี้ครับท่านประธาน ท่านนายกรัฐมนตรีต้องออกจาก comfort zone ทางด้านการทูตไทยที่แน่นิ่งหรือที่เรียกว่าการดำเนินการอย่าง status quo หรือการคงสถานะทางการทูตแบบปิดหูปิดตา นี่ยังไม่รวมเรื่องประเด็นการอุ้มหายแรงงานข้ามชาติผู้ลี้ภัยและกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆที่ไทยจำเป็นต้องให้ภาคยานุวัตรและสัตยาบันที่ไทยไม่ได้ความสำคัญเท่าที่ควรเนื่องจากได้มองเรื่องสิทธิมนุษยชนและงานทางด้านมนุษยธรรมจากมุมมองของความมั่นคงเพียงเดียว ท่านประธานครับหากเราไม่อยากเป็นแค่ลูกไล่ในเวทีโลก เปลี่ยนนะครับท่านประธานกรอบกระบวนทัศน์ทางด้านการทูตต้องกล้าคิดกล้าทำและคิดนอกกรอบไปได้เพราะจริงๆแล้วเราไม่ต้องลงทุนใดๆเลยครับท่านประธาน เพียงแค่เราจำเป็นต้องมีใจที่เป็นมนุษย์ให้มากกว่าหัวใจทางด้านการค้าเพียงเดียว สไลด์ถัดไปนะครับ นโยบายที่2ครับนโยบายการสร้างสันติภาพปาตานีหรือจังหวัดชายแดนภาคใต้ คำแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสันติภาพปาตานีหรือจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้ผมรู้สึกกังวลใจเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธาน เพราะผมพบกับคำว่าสันติภาพอยู่แค่เพียง2คำเท่านั้นในคำแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกับเพื่อนสมาชิกที่ได้พูดไป ท่านแถลงว่าการเป็นผู้นำในการส่งเสริมสันติภาพและผลประโยชน์ร่วมกันของโลกและการสร้างการแข่งขันที่เป็นธรรมควบคู่กับการสร้างสันติภาพและการปกป้องสิทธิมนุษยชนเท่านั้นเองครับท่านประธานที่อยู่ในแถลงตัวนโยบายของ ท่านนายกรัฐมนตรีน่าสนใจนะครับท่านประธานครับยังไม่มีถ้อยคำที่เจาะจงเรื่องการสร้างสันติภาพปาตานีจังหวัดชายแดนภาคใต้แม้แต่คำเดียวท่านประธานครับพี่น้องที่ชายแดนใต้เขาตั้งหน้าตั้งตารอฟังท่านนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับเมื่อวานนี้ ท่านประธานครับทั้งที่การแถลงนโยบายของรัฐบาลควรเป็นการประกาศเจตนารมณ์ด้านการเมืองที่ต้องชัดเจนที่สุดเพื่อจุดประกายแห่งความหวังให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ความขัดแย้งได้มีความมั่นใจต่อแนวทางแก้ไขปัญหาของรัฐอีกทั้งภาคประชาคมระหว่างประเทศจะได้เชื่อถือต่อแนวทางรัฐบาลไทยว่าเป็นไปตามมาตรฐานสากลหรือไม่ จึงเป็นเรื่องน่าเสียใจแทนพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้มากครับท่านประธานครับ เรื่องที่ดีอยู่เรื่องหนึ่ง การแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีมีการกล่าวถึงคำว่าหลักนิติธรรมอยู่ถึง5ครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมสนับสนุนอย่างมากนะครับเพราะนอกจากหลักการนี้จะเป็นองค์ประกอบพื้นฐานสำคัญการสร้างสันติภาพในปาตานีแล้ว การเสริมสร้างสังคมที่เข้มแข็งบนพื้นฐานหลักนิติธรรมยังเป็นผลลัพธ์หนึ่งที่ถูกคาดหวังไว้ในวาระ 2030 สำหรับการพัฒนายั่งยืนของสหประชาชาติ เพื่อรับประกันความเสมอภาคของทุกคนและทุกกลุ่มในการเข้าถึงความยุติธรรมได้โดยเท่าเทียมกัน ดังนั้นการที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงว่าจะสนับสนุนให้มีความร่วมมือระหว่างรัฐกับประชาชนประชาชนกับประชาชนที่มีความแตกต่างทางความคิดศาสนาและอุดมการณ์ให้สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขภายใต้หลักนิติธรรมที่เข้มแข็งจึงเป็นแนวนโยบายที่ดีนะครับท่านประธานครับในทางทฤษฎีและควรทำให้เกิดผลในทางปฏิบัติที่แท้จริงโดยเฉพาะในพื้นที่ปาตานีแต่ตัวผมยังมีข้อกังขาอยู่ครับว่าและความกังวลด้วยในการเปลี่ยนแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติรวมทั้งขออนุญาตนำเสนอข้อเสนอนะครับ ความหมายของคำว่าหลักนิติธรรมท่านประธานครับ มันหมายถึงการที่ประชาชนทุกกลุ่มทุกชนชาติและรัฐเอง ช่วยกลับมาทีนึงครับสไลด์ครับขอบคุณครับหลักนิติธรรมครับคือสั้นๆนะครับคือมีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมด6หลัก หลักก็คือว่า ประชาชนทุกกลุ่มทุกชนชาติและรัฐเองจะต้องมีความรับผิดชอบอย่างเสมอเหมือนกันต่อกฎหมายเดียวกันและปัจจัยสำคัญที่สุดครับคือองค์ประกอบข้อที่6นะครับ ก็คือ กฎหมายภายใต้หลักนิติธรรมจะต้องมุ่งให้ความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนและหนุนเสริมความเป็นประชาธิปไตยของสังคมข้อนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญเพราะเป็นตัวบ่งชี้ถึงความแตกต่างระหว่างประเทศประชาธิปไตยกับประเทศเผด็จการ ทุกประเทศในโลกนี้ครับ ในเรื่องหลักนิติธรรมทุกประเทศยอมรับกันหมดเพียงแต่ในประเทศเผด็จการเป้าหมายของการบังคับใช้กฎหมายไม่ได้มุ่งรับประกันสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน หากแต่เป็นการกดปราบควบคุมประชาชนประเทศเหล่านี้จึงไม่ได้มีอยู่บนหลักนิติธรรมหรือ rule of law หากแต่เป็น หลัก rule of man คือใครเป็นใหญ่ก็ปกครอง เราอยากจะเป็นเช่นนั้นแหละครับท่านประธาน ยิ่งไปกว่านั้นครับ ประเทศเผด็จการจะมี rule by law อีกอันหมายถึงว่าเป็นการปกครองโดยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือควบคุมสังคมตามดุลพินิจและตามอำเภอใจของผู้มีอำนาจในแต่ละระดับโดยพวกเขามักอยู่เหนือความรับผิดชอบและอยู่เหนือการต้องการได้รับโทษ อย่างยุติธรรมในกรณีที่เป็นผู้ละเมิดกฎหมายบ้านเมืองเองและกฎกติกาเอง เราคงไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะครับท่านประธาน ท่านประธานครับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ในภาวะผิดปกติของการบังคับใช้กฎหมายมา 20 กว่าปีพี่น้องของเราที่นั่นต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายที่บังคับใช้เฉพาะต่อบ้านพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นโยบายทางกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเช่นนี้อาจเป็นผลดีต่อมิติปฏิบัติการทางทหารแต่สร้างผลกระทบของมัน ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะต่อมิติการอำนวยความยุติธรรมซึ่งหล่อเลี้ยงเงื่อนไขและบ่มเพาะความรุนแรงทั้งที่เป็นมิติที่สำคัญยิ่งกว่าการทหารในการฟื้นความเชื่อมั่นวางใจต่อรัฐและยุติสถานการณ์ความรุนแรงที่รากเหง้าใจกลางของปัญหา ท่านประธานครับการที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้แถลงเรื่องนโยบายสร้างสันติภาพในปัตตานี อาจมีนัยยะที่ว่าท่านไม่ได้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาหรืออีกหนึ่งนัยยะก็คือท่านนายกรัฐมนตรีจะยังคงแนวทางการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ปัตตานีตามแนวทางที่ได้ดำเนินการมาเป็นเวลากว่า 20 ปีที่ตั้งสมการการแก้ไขปัญหาที่ผิดพลาด เงิน 500,000 กว่าล้านบาทภาษีพี่น้องประชาชนที่ลงไปเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ผมหวังด้วยครับการแก้ไขปัญหานี้จะถูกยกให้เป็นวาระแห่งชาติเพราะเรามีสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชายแดนภาคใต้เกือบทั้งหมด 12 คนใน 13 เขตเป็นสสในพรรคร่วมรัฐบาลและเรายังมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่มาจากพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้จึงฝากความหวังครับทั้งหมดผ่านท่านประธานรัฐสภาไปยังทุกท่านที่เกี่ยวข้องครับผมขอเน้นย้ำนะครับเรื่องนึงนะครับท่านประธานสันติภาพที่ยั่งยืนไม่สามารถเกิดขึ้นด้วยบนปลายกระบอกปืนและในขณะเดียวกัน สันติภาพที่แท้จริงก็ไม่สามารถเกิดจากการโยนเงินมูลค่าอันมหาศาลลงไปในพื้นที่ด้วยเช่นกันผมขอฝากคำนี้ไว้ครับ ทุกท่านที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขในการนำพาสันติภาพที่ยั่งยืนกลับขึ้นมานิติธรรมนิติธรรมและนิติธรรม นโยบายที่3ครับ นโยบายเกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัย ท่านประธานครับ เราเคยอยู่กับรัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการมากว่า9 ปี ภายใต้หลักการความมั่นคงนำการเมืองทำให้นโยบายความมั่นคงปลอดภัยถูกนำไปใช้เป็นประโยชน์ทางด้านการเมืองและบางเรื่องไปคุกคามความปลอดภัยและสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ต่อทุกคนที่อยู่ในประเทศเราและรวมถึงคนไทยที่อยู่นอกประเทศด้วย ผมเห็นว่านโยบายความมั่นคงปลอดภัยเป็นหนึ่งในนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงอย่างหละหลวมและไม่ชัดเจนเพียงพอ เราเห็นเพียงนโยบายการปรับโครงสร้างกลไกด้านความมั่นคงเท่านั้นขอเน้นนะครับเราเห็นแค่นโยบายการปรับโครงสร้างกลไกความมั่นคงเท่านั้นในการแถลงนโยบายเมื่อวานนี้ แต่ผมยังไม่เห็นถึงแนวทางการดำเนินการที่ชัดเจนที่พอจะเป็นประโยชน์สำหรับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการนำไปเป็นกรอบการดำเนินการในภารกิจและอำนาจหน้าที่ที่ตนรับผิดชอบยังสอดประสานกันผมขอเสนอทีละข้อนะครับท่านประธานประการแรกครับคำแถลงว่าด้วยการปรับโครงสร้างของหน่วยงานความมั่นคงผมมองว่ายังมีน้ำหนักไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับสถานการณ์ภัยคุกคามโดยรวมของโลกที่มีพลวัตสูงและโจทย์ทางการเมืองที่เกี่ยวพันกับมิติงานความมั่นคงของประเทศเราเองอันเป็นเรื่องความโปร่งใสตรวจสอบได้ไม่เป็นเครื่องมือของรัฐเพื่อความมั่นคงของรัฐบาลที่กลายเป็นภัยคุกคามของประชาชนเสียเองในที่สุด ท่านประธานครับตัวอย่างการดำเนินการตามข้อเสนอของผมคือบรรดางบลับทั้งหลายผมเสนอว่ารัฐบาลต้องเพิ่มระดับการเปิดเผยที่กลไกฝ่ายนิติบัญญัติต้องสามารถตรวจสอบได้เพราะต้องยอมรับครับว่าโดยข้อเท็จจริงการใช้งบลับที่ผ่านมาในหลายๆเรื่องนั้นเต็มไปด้วยข้อกังขาที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นศรัทธาของพี่น้องประชาชนต่อรัฐและเป็นสิ่งที่ลดทอนความชอบธรรมของรัฐในการดำเนินภารกิจด้านความมั่นคงแห่งชาติ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะครับท่านประธานยังมีประเด็นเราที่เราต้องยกเครื่องการขับเคลื่อนความมั่นคงทั้งระบบอีกหลายข้อที่ไม่ใช่เพียงการปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงานความมั่นคงเท่านั้น ท่านประธานครับ เวลาเราใช้คำว่าระบบงานความมั่นคงจะครอบคลุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มากกว่าซึ่งประกอบด้วยงานหลักคือสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรสำนักข่าวกรองแห่งชาติกองทัพตำรวจตรวจคนเข้าเมืองศุลกากรตลอดจนกลไกรักษาความมั่นคงชายแดนทั้งหมด ส่วนถัดมาคือหน่วยงานด้านบริหารจัดการและกำกับปฏิบัติงานความมั่นคงได้แก่กระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมหน่วยงานด้านงบประมาณและรัฐสภาส่วนที่3คือหน่วยงานด้านการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายได้แก่กระทรวงยุติธรรมศาลอัยการเรือนจำทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบพื้นฐานสิ่งที่เราเรียกว่าระบบงานความมั่นคง เราจะเห็นความเชื่อมโยงกันระหว่างงานแต่ละหน่วยงานที่ต้องปฏิรูปทั้งระบบอย่างสัมพันธ์เกื้อหนุนกัน ผมเห็นว่าเราควรจะใช้คำนี้ครับในคำแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้ในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงคือรัฐบาลจะปฏิรูปภาคส่วนความมั่นคงทั้งระบบ ให้มีความทันสมัยมีความรับผิดชอบความโปร่งใสประสิทธิภาพและประสิทธิผลด้วยการดำเนินการบนหลักนิติธรรมเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามความมั่นคงทั้งรูปแบบเดิมและรูปแบบใหม่ได้อย่างยืดหยุ่นต่อความจำเป็นด้านความมั่นคงที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่และกลุ่มคนสามารถสร้างหลักประกันด้านความมั่นคงปลอดภัยให้กับกลุ่มทุกกลุ่มได้อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมภายใต้การควบคุมการกำกับของประชาชนและหลักการประชาธิปไตย ท่านประธานครับจริงๆแล้ว ผมก็อยากเปรียบเทียบนะครับการแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดที่ผ่านๆมาก็อยากจะขออนุญาตนะครับคือจะมี2รัฐบาลชุดแรกก็คือปี 2554 ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรขออนุญาตที่เอ่ยนามในการดำเนินการภายใต้นโยบายความมั่นคงเอาไว้5แนวทาง รวมทั้งของปี 2562 ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีความมั่นคง5แนวทางที่คล้ายๆกันครับของทางคุณยิ่งลักษณ์นะครับก็คือการพัฒนาระบบการเตรียมพร้อมแห่งชาติโดยเน้นการบริหารวิกฤตการณ์เพื่อรับมือภัยคุกคามด้านต่างๆเป็นภัยธรรมชาติภัยที่มนุษย์สร้างขึ้นต่างๆนานาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เช่นเดียวกันสร้างความสงบและความปลอดภัยตั้งแต่ระดับชุมชนโดยกำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังดูแลความรักษาสงบสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับจริงๆท่านประธานที่ผมยกขึ้นมาไม่ใช่ว่าผมเห็นด้วยกับนโยบายของพลเอกประยุทธ์นะฮะ ขออนุญาตต้องเอ่ยนามท่านแต่ว่าผมไม่เห็นข้อความที่มีอย่างนี้ในแนวทางลักษณะนี้ในคำแถลงนโยบายของคุณเศรษฐาเลยเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรระบุไว้ครับท่าน อย่างไรก็ตามครับรัฐบาลคุณเศรษฐาได้ตั้งเป้าหมายที่ดีคือการมีความมั่นคงภายในและภายนอกที่สอดคล้องกับสภาวะของโลก ท่านครับก็จริงๆมีอีกนโยบายหนึ่งนะครับแต่ก็คงจะให้เพื่อนสมาชิกของพรรคก้าวไกลจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับก็ขอ พวกเราประชาชนชาวไทยก็ได้แต่หวังครับว่ารัฐบาลที่มีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีต้องยอมรับคำวิจารณ์จากสังคมและสาธารณะให้ได้เนื่องจากนโยบายต่างๆที่ท่านได้แถลงมาโดยส่วนมาก อาจเป็นนโยบายที่ไม่ตรงปกซึ่งก็ไม่แปลกนะครับท่านประธานเพราะรัฐบาลเองก็เป็นรัฐบาลที่ไม่ตรงปกอยู่แล้ว ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปครับว่าจะเป็นรัฐบาลที่มีปกแข็งหรือปกอ่อนนโยบายนั้นจะตรงกับปกที่ท่านเอามาคลุมหรือไม่ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่องจะขอชี้แจงครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก่อนอื่นต้อง อยากจะเรียน กับท่านสมาชิกรัฐสภา ทั้ง 750 ท่าน